สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้ เครื่องซักผ้าพังครับ หลุดเลยครับ นี่ครับ อือหือ เดี๋ยวเรามาลื้อดูนะครับว่า จะเปลี่ยนได้ไหมนะครับ เดี๋ยว โอเคครับ นี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ นี่ครับ ได้รื้อนี่ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวปัญหาของเราเนาะ เครื่องซักผ้านะครับ ที่มันขาดเนาะ นี่ครับ แกนตัวนี้ครับ ที่มันขาดเนาะ เป็นของ sumsung นะครับ สองถัง นี่ครับ เราก็ไปซื้ออะไหล่มาแล้วครับ นะ น่าจะเป็นงานเทียบนะครับ ไม่ใช่ของแท้หรอก อะไรของแท้คงไม่มีนะครับ อะไรเอาใส่ไปแล้วนะครับ เกี่ยวตรงกันนะครับ แต่แต่รูมีปัญหาตรงรูรูที่เสียบขันน็อตตรงนี้ครับ นะครับ มันจะเล็กนะครับ เล็กกว่านะครับ เลย นะครับ อะไรไปซื้อมานะครับ ตัวแกนถังซักถังปั่นนะครับ ก็ ถังซักอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ
น็อตตกว่ะ
นี่ครับ กำลังจะใส่ดูนะครับ เกลียวตัวที่จะขันขันกับใบพัดตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ อืม นี่ครับ
อ๋อ
นะ
เดี๋ยว
น่าจะดึงไว้ให้ อืม เข้าแล้วนี่
กลับไปกันนะ
อืม อันนี้ถังก็ประมาณ หกปีแล้วครับ ตัวนี้หกปีนะ เป็น sumsung ตัว สิบสามกิโลนะครับ ตัวนี้สองถัง ตัวปั่น ตัวถังอบนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวมอเตอร์พังยังยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ก็ตอนนี้ ถัง ตัวแกนมันหักนะครับ ก็เลยนี่ครับ เดี๋ยวต้อง ค่อยๆทำกันไปนะครับ เอา อยู่ใต้เครื่องซักผ้า เห็นไหม อืม ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปนะครับถ้าประกอบเสร็จจะไปล้างถังก่อนนะครับนะครับ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยล้างถังนะครับมันก็เลยขาดนะตรงนี้สนิมขึ้นนะครับ สนิมขึ้นก็เลยขาด นี่ครับจะเข้าล็อก นี่ครับเรียบร้อยนี่ครับ ตัวเดี๋ยวต้องหาน็อตตัวนี้ครับ นี่ครับสภาพก็ ตอนแรกหาวิธีรื้อดูนะครับก็เป็น น็อต นะครับน็อตสี่ตัวครับ นี่ครับขันสี่ตัวนะครับนี่ครับ ขันสี่ตัวแล้วก็งัดลงเลยนะครับ ครับนี่ครับ ตัวถังแห้งก็เนี่ยครับเป็นสนิม ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็ ค่อยเปลี่ยนนะครับ ตามจริงเขาบอกว่าแนะนำให้ถอดมอเตอร์ซักก่อนนะครับจะขันง่ายนะครับไอเราก็นะครับเอาง่ายๆครับ
หมูถามมาเมืองติ
เล็กๆนะครับ ประกอบเดี๋ยวประกอบเสร็จจะ ลอง ตอน ซักให้ดูเลยกันนะครับว่าจะใช้ได้ได้ไหม ครับหรือก็ขันน็อตสี่ตัวครับ แล้วเปิดอันนี้ก่อนนะครับมันจะมีตัวปิดที่ปิดตรงนี้ครับ ที่ปิดขันน็อตสกรูสองตัว นะครับเนี่ยตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นตัวหนึ่งก็แล้วก็ดึงออกครับ เสร็จก็ขันสกรูตัวนั้นสี่ตัว เอาต้องต้องสายพานออกก่อนเนาะสายพานนะครับ ออกแล้วก็นะครับอะไรก็ สองร้อยสี่สิบบาทนะครับแต่ต้องตัวนี้ต้องไปซื้อน็อตเพิ่ม นะครับ น็อตเนี่ยครับ น็อตตัวนี้เกลียวมัน มันใหญ่ไปนะครับต้องเอาเกลียวเล็กกว่านี้นี่ของเดิมนะครับ ตอน เอาน็อตเข้านะครับขันน็อตเข้านะครับเพราะมันมองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นรูนะครับก็ต้อง นี่ครับค่อยๆทำเนาะ สำหรับมือใหม่นะครับต้องค่อยๆทำนะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ซ่อมเองครับ นี่ครับ มีน็อตน็อตสกรูสี่ตัวข้างในครับ แนะนำให้เป็นไขควงแบบแบบสั้นเนาะ นะครับ จะขันเข้าช่องเข้าอะไรง่ายนะครับ ไขควงสั้นน่าจะดีนะครับ นี่ครับวัดอยู่ใต้เนาะ นะครับ นี่เขาใช้มา จับอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับไม่รู้ว่า อยากเข้าไปถ่ายข้างในให้ดูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเนี่ยครับ สำคัญตรงนี้ครับ อืม อืม ครับ นี่ครับสำคัญคือตัวในครับสองตัว นะครับ เข้าปะ นี่ครับ สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับตัวสำคัญนะครับนี่ครับ ผมก็ดูคลิป มาเข้ามาเหมือนกันนะครับทำตามคลิปเนาะ นี่ครับ เอ๊ะวัดตรงน็อตวัดตรงมันก็เลยเอียง นี่ครับ จะมีน็อตสี่ตัวนะครับเราขันน็อตสี่ตัวแล้วก็เอาไขควงงัดลงเลยครับ นี่ครับ พอละพอละ รวมๆไป นะครับ
คือบ่เฮ็ดไว้นอกนอกวะ
นี่ครับมันยากตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงใส่น็อตนะครับ ตอนถอดไม่ยากหรอกครับ
อ่าเด้อ
ก็มาลองดูครับ ตืด เรียบร้อยครับ
คือดัง ดังอิหยังแก๊กแก๊ก
นี่ครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ น็อตนะครับเป็นน็อตหัวแฉกนะครับนี่ไปมาห้าบาทครับสมมติเราหมดค่าใช้จ่ายไป สองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ ใช่ยังนั่งแก๊กแก๊กแก๊ก นะครับ นี่ครับ ตรวจสอบดูครับว่าอะไรดังนะครับ อันนี้คือใช้งานได้ครับทีนี้เราก็มาดูว่าเอ๊ะตัวไหนมันดังนะครับ อันนี้แก้ปัญหา ก่อนส่งมอบ นะครับ ส่งมอบให้ใคร ให้เจ้าของครับ ทำเองครับนะครับ นี่ครับ ก็ทั้งหมดก็ ค่าอะไรครับสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าน้ำมันขับรถไปซื้ออีกยี่สิบกิโลนะครับซื้ออะไรยี่สิบกิโลไม่ใช่แหละ สามสิบโล ประมาณนั้นนะสามสิบกิโล ท่านหมดดิ หมดแบบดิ
ทักมา
แค่ขีดก็รู้ โอเคครับก็
คือบ่เห็น
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ